โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะ ผมจะมาสอน แนะนำแนววิธีขับเฮลิคอปเตอร์แล้วกันไม่ใช่สอนหรอก แนะนำวิธีขับเฮลิคอปเตอร์นะ โอเคก่อนอื่นก่อนได้ ขอลดระดับลงมาก่อน โอเคครับก็มาดูการตั้งค่าของผมนะ นี่นะครับ เร่งใบพัดจะเป็น spacebar แล้วก็ ลดความเร็วใบพัดจะเป็น control นะผมจะใช้2ปุ่มนี้ อันนี้ก็เพื่อนๆถนัดปุ่มไหนก็แล้วแต่เลยอาจจะเป็น W กับ S ก็ได้2ปุ่มนี้ แล้วก็ pitch up pitch down ก็คือ ทิ่มหน้าลงกับเงยหน้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะตั้งเป็นเมาส์ด้วยนะเพราะว่า ใช้ตอน เราเข้า scope อย่างเงี้ย เราเข้า scope มันจะได้ขยับเมาส์ได้ ในการเล็งการอะไรพวกเนี้ยมันจะง่ายขึ้น ครับต่อมาไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไรปกติ pitch up เนี่ยผมจะตั้งเป็น W เกมอื่นนะแต่อันนี้มันกดแล้วมันสลับทางกันอ่ะผมก็เลย ไม่รู้จะไปตั้งค่าอะไรผมก็เลยกดใส่คีย์สลับกันเลยง่ายดีส่วน roll left ก็คือเอียงซ้าย roll right เอียงขวา อันนี้เดิมๆมันจะอยู่ที่ปุ่มทางซ้ายนะมันจะอยู่ที่ปุ่ม A ทางขวาจะอยู่ที่ปุ่ม D ผมไม่ถนัด ก็ ผมไม่ถนัดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆนะ เฮ้ย เนี่ย roll left roll right เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อย่าให้คว่ำนะครับถ้าคว่ำก็คือคว่ำเลยนะเฮลิคอปเตอร์เกมนี้ <coughs> ก็ตั้งค่าก็ประมาณนี้ ยอก็คือหมุนในแนวระนาบผมจะใช้เป็น A กับ D ตั้งค่าก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายเลื่อนเมาส์ไปทางขวา เวลาเราเข้า scope เนี้ยเราจะได้ใช้เมาส์ได้อย่างนี้นะเพื่อนๆ จะง่ายนะ pitch up pitch down ก็จะเป็นเมาส์อย่างนี้เนาะ โอเคหลังจากที่เราตั้งค่าปุ่มแล้ว วิธีการเขาเรียกว่าอะไร J เนาะ สมมติว่า เราเล็งตัวนี้นะนี่ตัวนี้ เราบินมาปึ๊บ ยิงตุ้ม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 ไปเลยเป้าหมาย แล้วก็ roll ไปแล้วก็ pitch มาอย่างนี้แล้วก็ roll กลับ แล้วก็กด pitch กลับมาอย่างนี้ ประมาณนี้ ถ้าเราจะเลี้ยวในเฮลิคอปเตอร์เราก็ต้องเอียงต้อง roll มัน อย่างนี้ถ้าอยากให้เลี้ยวเร็วก็เพิ่มความแรงใบพัดเนาะ อย่างนี้กดอันนี้ผมกด space bar อยู่นะ ปึ๊บเร่งความเร็วไป พอถึงจังหวะหนึ่งปั๊บผมเอียงแล้วก็ พิดกลับมา แล้วก็พิดลงอย่างนี้ มันก็จะยูเทิร์นมาแล้ว เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะ ไม่ใช่เราเลี้ยวไม่ใช่เราเร่งตรงไปอย่างนี้เราจะค่อยๆยอกลับมาอย่างเงี้ยมันช้า เนี่ยมันช้ากว่าจะกลับมาได้ เราบินตรงไปอย่างนี้ปุ๊บ ด้านซ้ายเป้าหมายโขดหินด้านซ้ายเลยมาปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ปุ๊บ กลับมาแล้วก็จะยิงได้ อย่างเงี้ย เพื่อนก็ลองไปฝึกดูนะ ก็แล้วแต่สูตรคนนะอันนี้มันเป็นท่าที่ผมใช้ประจำเนาะ ในการขับเฮลิคอปเตอร์ เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ซูมไป แล้วก็ กลับมาอย่างนี้ <coughs> ส่วนการ tracking เป้าหมายนะ เราจะ tracking เป้าหมาย ให้เราเข้าหน้านี้ หน้าเฮลิคอปเตอร์เนี่ย first person กดตัว C นะ ให้เราจะ track อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอียงไป เร่งใบพัดนิดนึง แล้วก็กดหน้ามันลง เนี่ยกดหน้ามันลงนิดนึง เนี่ยยิงได้ กดหน้าลง อย่างเงี้ย มันจะเป็นการ tracking เป้าหมายได้ง่าย
Allied forces are engaging at objective Alpha 1. The enemy is attacking objective Charlie 2.
ต้น AA ยิง
In objective Charlie 1
ตุ้มสวย
have been eliminated.
โอเค
Bravo.
ตอนนี้มีกระสุน2นัดแล้วสวย
Objective Charlie 2 was captured by enemy forces.
เนี่ยแล้วก็บินต่ำๆไว้แต่ว่าต่ำๆอย่างเงี้ยก็ระวังรถถังเลยนะ
Allied forces are attacking the objective.
ติดต้นไม้ เนี่ยมันเล็งแล้วละ หลังต้นไม้เรายิงยาก ก็จะยากนิดนึงนะครับเล่นเฮลิคอปเตอร์เนาะ การขับยานเกาะเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนรถธรรมดา เพื่อนๆต้องเข้าใจ มันจะใช้การ roll ช่วย มันจะใช้เฮลิคอปเตอร์ หวานดีอย่างเงี้ย สวย มันจะใช้การโลซ้ายโลขวาช่วยนะ แล้วก็การงุ้มหน้างุ้มหลังขึ้นอย่างเงี้ย เราต้องไปทำความเข้าใจกับแกนมันก่อน ไม่ใช่เราจะไปเลี้ยวยออย่างเงี้ย มันช้า เราต้องโลแล้วก็เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะเร็วกว่า แล้วก็กดหน้าลงนิดนึง ผมโดนอีกแล้ว แต่ถ้าอยู่ต่ำๆอย่างเงี้ย ให้เรายอได้ เพราะว่าเราโลไม่ได้นะ มันจะคว่ำ เราไปมั่วบ้านงานซะหน่อยดีปะ
We have cleared objective Delta. Press on.
ไกลไป
Enemy has taken objective Bravo.
สวย
Sector Delta.
เราบินต่ำอย่างเงี้ย รถถังสอยเราได้ง่ายๆเลยนะครับ
Enemy has taken objective Charlie 2.
ไง แล้วก็โล แล้วก็กด W มา
Forces are clearing
พิดกลับ
Bravo. Objective
อย่างเงี้ย
2 was captured by enemy. Be advised, the enemy has taken Sector Delta. Objective Delta has been captured by the
สักคันหนึ่ง
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 1.
โอ๊ยโอ๊ย
Guided missiles
จะล็อก
The enemy has taken objective Bravo.
คันนี้น่าจะติดเรียบร้อย ยานเกาะเยอะมาก
Objective Delta have been eliminated. Sector Bravo is under enemy control.
ยิงแล้วออก อุ๊ยอุ๊ยโดน AA
Objective Bravo. The enemy is
บินต่ำเงี้ยเราอันตรายมาก
Taken Sector
อ๋อยังไม่ได้ยิงเลย ส่วนโหมดที่ผมเล่นเป็นโหมดนี้นะครับเพื่อนๆ มีวันบอกว่า 13 ธันวาถึง 20 เนี่ยวันนี้ก็ 17 ละ ที่ผมอัดคลิปอยู่นะ 17 ธันวา เอาลำใหญ่ก่อนแล้วกัน โอเค
Allied forces are engaging at
มาละ น่าจะได้แบบนี้แหละ อย่าล่วงนะมึง
Enemy is attacking one of our objectives.
Allied forces are attacking Objective Delta.
เจ็บเยอะ
We have cleared Objective Bravo.
เนี่ยจังหวะเขาเบรกเงี้ยเรากดหมดแม็กไปเลย
The enemy is attacking Objective Charlie 2. Sector Bravo is now under our control.
ยิงก็ ต้องเผื่อกระสุนหน่อยนะครับ
Be advised, our forces secured Objective Bravo.
รำคาญอะบอกเลย เจอลิตเติ้ลเบิร์ดอะ
The enemy in Objective Alpha 2 has been neutralized.
โยกไปโยกมาค่อยๆเล่นนะเพื่อนๆค่อยๆยิงไปนะ ควันเริ่มขึ้นละ
Attention, Objective Charlie 1 is now under enemy control.
แล้วก็ยิงเขาดักหน้าดัก หลังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยระเบิดละเห็นไหม
The enemy has seized control of Sector Bravo.
โอ้เล่นยากอะ
Objective Bravo has been captured by the enemy.
ไปทักทายไปก่อนนัดหนึ่ง สวยกระจุย
Smoke barrage ready. The enemy has taken objective.
เราต้องอาศัยจังหวะแบบมั่วบ้านงานอะ
We've taken control of Sector Charlie. Be advised, our forces have secured Objective Charlie 1.
เช่นแบบนี้เป็นต้น สักลำอะลำไหนก็ได้อะ เข้าเยอะ โหลดแป๊บ เดี๋ยวมา อุ้ย อุ้ย
The enemy has cleared Objective Delta. Allied forces are clearing Objective Bravo.
ถ้าเกิดเจอเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับ จอดซ่อม จอดซ่อมเลย
Objective Delta has been captured by the enemy. We've taken control of Sector Bravo. Be advised, our forces have secured Objective Bravo. The enemy has taken Objective Bravo.
ตูมกระจุยสวย เดี๋ยวเราไปเก็บงานลำนั้นดีกว่า น่าจะระเบิดพอดีโอ้โหแม่ง
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 2.
สวย เอ้ย <laughs> เกือบชนกันเอง ควันแจม สวย ปุ้งแนวไป
The enemy is attacking objective Charlie 2.
ระเบิดแล้วเหรอ เฮ้ย
The enemy has taken objective
แจมนะโดนแจม
Be advised, our forces have secured objective Delta. Be advised, enemy troops are attacking
สวย เหยื่อเรามาละ เหยื่อลม
Allied forces are clearing objective
แล้วเราก็โดนด้วย โอ้ยิงได้นิดเดียวเอง
Objective Charlie 2 has been captured by the enemy.
อุ้ยอุ้ย เอเกมนี้ก็น่ารำคาญอยู่ ขอเม็ดเดียว โดนรบกวนด้วย AA นะครับทุกคน
Allied forces are engaging at objective Bravo.
มีโอกาสลงซ่อมได้ก็ซ่อมมือเลยนะครับ เรียบร้อยนี่ไงหงายท้องมันจะเป็นอย่างนี้ สวย เมื่อกี้ยิงใครไว้ครับ
Combatants in objective Charlie 2 have been eliminated. The enemy has taken objective Charlie 1. Allied forces have taken objective Charlie 2.
มันขึ้นละ
Objective Charlie 1 was captured by enemy forces.
ไปกลับสุสานเชียงกงไปซะ เราหยอกกับ AA ดีป่ะ
The enemy is attacking objective Bravo.
ถ้าเราจะเล่นกับ AA เราต้องบินต่ำนะทุกคน
Enemy has taken objective Alpha 1.
Be advised, the enemy has taken Sector Alpha. Attention, Objective Alpha 1 is now under enemy control.
อีกนัดหนึ่งได้
Are clearing Objective Alpha 1.
ใครๆเขาก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น สวย
The enemy has taken Objective Delta of Sector Alpha. We've taken Sector Delta. Be advised, our forces have secured Objective Delta. The enemy is attacking Objective Bravo.
ฮะ ฮะ <laughs> โอ้ อะไรวะ ฮะ
Allied forces are engaging at Objective Alpha.
ผมได้ฮะเลย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการแนะนำในการเล่นเฮลิคอปเตอร์เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็มาคอมเมนต์แบ่งปันได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องขออภัยในความไมจีของผมด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงนะ ผมก็ลองดูหมดแล้ว อย่างสุดท้ายก็คือต้องเปลี่ยนไมค์แหละเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่หลงเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ